นี่เขาไม่น่าเชื่อ นี่คือรถฟรีนะครับ รถฟรีสุดหรูใน a dusty trip ไม่น่าเชื่อว่าจะให้รถฟรีมาดีขนาดนี้ เป็นรถที่เป็นการฉลองผู้เล่นครบ หนึ่งพัน ล้านนะฮะ ผู้เล่นครบ หนึ่งพัน ล้านคนแล้ว แต่ตอนนี้ผู้เล่นหายไปเยอะเลย ฉลองครบ หนึ่งพัน ล้านคน เป็นรถฟรี เป็นรถสุดหรูนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าจะฟรีแต่ก็ต้องทำ quest อยู่ดี ไปทะเลทรายมันต้องหรูขนาดนี้เลยไหม มีคนนั่งข้างใน สี่ คน คนขับด้านข้างคนขับอีกนะฮะ ข้างหลังเก็บของได้ โอ้โห มันหรูมาก นี่คือที่รับ quest Agent อดัม รถคันนี้นะครับ เราสามารถปลดล็อกได้ที่ทะเลทรายนะฮะ ในระยะทาง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กว่าเมตร ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะฮะว่าอัปเดตใหม่เนี่ยจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่อัปเดตนี้นะ อัปเดตนี้เป็นแค่อันนี้เป็น quest ธรรมดา อัปเดตใหญ่ตกลงไม่ใช่วันนี้นะครับ เป็นอาทิตย์หน้า หรือเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชั่วโมง ไม่รู้กี่วันนะฮะ เป็น world ใหม่นะครับ มีอูฐอยู่ตรงนี้ด้วย คือที่เห็นจาก leak เนี่ยเหมือนจะเป็นมัมมี่ เป็นอ่าพีระมิดประมาณนั้นนะครับ เป็นโลกใบใหม่ อันนี้น่าสนใจ ต้องรอดู วันนี้มาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน และตรงนี้มีดาบใหม่ด้วย Plasma Sword สี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลย โอ้โห อ่ะ เอามาหน่อย มาลองใช้ดู มา Solar Surge ไม่ต้องเติม oil เติมหม้อน้ำให้เสียเวลา มุ่งหน้าไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าเมตร โดยประมาณ มีอะไรรอเราอยู่ ที่แห่งนั้นไปที่ปลดล็อกรถคันใหม่ รถลิมูซีนสุดหรู เออครับผม <laughs> ผมตกหลังคารถครับ รถทะลุได้ นี่คือความน่าอัศจรรย์ของ a dusty trip อ้าว <laughs> ผมทะลุลงมาข้างใน โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูรถ ดีมาก อัปเดตโลกใบใหม่จะเป็นยังไง ในเมื่อโลกใบเก่ายังเป็นขนาดนี้ โลกใบใหม่น่าลุ้นมาก speed ก็เร็วอยู่นะคันนี้ใช่ไหม สองสามร้อยถ้าจำไม่ผิด ดาวตกใช่ไหม จริงด้วยครับ ดาวตกอีกแล้วฮะ ตก โอ้ ตกมาไกลเรื่อยๆครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 มาคว้าอะไรตรงนี้ เดี๋ยว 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 ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้น เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ จอด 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 ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ มาละฮะ ดาบใหม่นะครับ มันคือ lightsaber ใช่ไหม ใช่ไหม มันคือ lightsaber มันเหมือน lightsaber เราหยิบปุ๊บ เรากด โอ้ มันคือ lightsaber นี่แหละ ปิดได้ เปิดได้ อ่าฮ่า นี่เป็นไง ซอมบี้เข้ามาเลย เฮ้ยชะ เฮ้ย โดน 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 เมื่อกี้โดน ออกมานี่ ออกมานี่ อื้อ อื้อ ทีเดียว โอ้โห lightsaber แรงมาก ซอมบี้ธรรมดาโดนทีเดียวฮะ one hit kill หิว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  กินหน่อย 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 อันนี้เขาก็ไม่ออกไปสักทีนะ quest เก่า อยู่มาตั้งนานแล้ว ลองสู้กับตัวใหญ่ดีกว่าบอสบอส ซอมบี้ตัวใหญ่กับบอส เจอกับ lightsaber ดาบผ่าทุกอย่าง มาใกล้ๆมาใกล้ๆเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เออเฮ้ยทำไมหลายทีโอ้โหอืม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  อ้ออ้า อ้า อ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่ ตีไปกี่ทีนะเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวอย่าเดินมาไกลดิให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โห หวดไปตั้งหลายทีขอฮิวก่อนแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ยเมื่อกี้ ตีโดนตั้งหลายทีนะ อืม อืม บอส เปลี่ยนอาวุธกันไหม <laughs> ผมว่าผมตีโดนนะ แต่ทำไมเขายังยืนอยู่บอสใช้แป๊บเหล็ก <laughs> เราใช้ lightsaber ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ เฮ้ยอะ ไอ้อะ เฮ้ย เลือดเยอะไปไหน ดูท่าทางแล้วบอสสู้กับอันนี้ไม่ work เลยฮะไม่ work เลยครับหยุดก่อนได้ไหมเนี่ยเลิกตามสักที หยิบอาวุธก่อนแป๊บนึง อือหือ เลือดเท่าไหร่เนี่ยพี่เออสักทีสักที โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วดาบนี่คือแบบสู้กับบอสไม่ work เลยฮะ จริงๆตอนจอดน่าจะชาร์จแบตไปเลยนะ โอ้นั่งได้เลย <laughs> แป๊บหนึ่ง รถมันทะลุได้ง่ายจัง โอเค ติดอะไรอีกติดปืนเหรอโอ้ลืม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 รถมันเร็ว <laughs> โอ้ยเกือบ รถมันเร็วมันเบรกยาก ไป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  เอาละหนึ่งหมื่นเมตรหนึ่งหมื่นเมตร ไม่พลาดไม่พลาด ห้าพันแล้วฮะ ไม่ต้องชาร์จแบตครับนี่คือ Silent Hill ภาคใหม่ขับรถไปตามหาภรรยา โอ้โห <laughs> ปิดสักทีเถอะอันเนี้ยตกใจทุกรอบที่เล่นผ่านแก๊งโจรก่อน นี่ก็ดักปล้นทั้งวันทั้งคืนไม่ทำมาหากินอะไรเลยปล้นได้ไม่ได้ไม่รู้ปล้นกันก่อน แล้วมีหลายคนด้วยนะ อยู่กับหลายคนแล้วจะหาอะไรกินจะกินยังไงทำกับข้าวมื้อหนึ่งกินกี่คนฮะถามหน่อยพวกนาย มานั่งปล้นคนอื่นอย่างเงี้ยมันจะไปพอกินอะไรทำไมไม่ทำงานที่มันสุจริตหมื่นหนึ่งแล้วนะ ยังไม่เจออะไรเลย เป็นที่ใหม่ที่รับ quest นี่หรือเปล่า ไม่ใช่อันนี้อันเก่า แคมป์สู้กับบอส ถนนยังโล่งอยู่เลยครับยังไม่เจออะไรเลยฮะ จะหมื่นสามแล้วนะ ไหนอะอ๋อนู่น เห็นไกลๆเลยหมื่นสี่หรอ อ๋ออ๋ออันนี้ร้านไอติม ผมลืมไปหมดแล้วนะว่าตรงไหนอยู่อะไรบ้างโอ้โหเป็นคฤหาสน์เหรอไม่ใช่คฤหาสน์แล้วแบบนี้มันเหมือนเป็นปราสาทโอ้โห มันเหมือนเป็นพระราชวังหรืออะไรสักอย่างนะฮะ อ๋อข้างใน นั่นคือเจ้าของเกมคนใหม่ครับ คุณเจนเดล คนที่เขาไปซื้อมาจากอีกคนนึงแล้วแต่ละที่ที่อัปเดตมาไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลยฮะ ต้องบู๊ทุกที่ พื้นมันเอียงๆแฮะข้างหลังเท่มาก <laughs> ข้างหลังนักเลงมาก เฮ้ย ทำไมทนจังเนี่ย เออ ล้มไปซะ อืมอ๋อจุดพลุอ๋อฉลอง อันนี้ระเบิดฉลองหรือเปล่า เออ อ่ะฮะมีหลายตัวเลย ระเบิดเดินมาระเบิดระเบิด ระวังระวังอือหือ อืม โอ้โหกระสุนหมดเลยฮะพันนัด ถ้าไม่ใช่ปืนอันนี้นี่แบบสู้ยากนะ ใช้กระสุนเยอะ มีหลายตัว เรียบร้อยครับ Achievement มา เอเจนต์อดัมส่งมาบอกว่าขอบคุณมากเลย ปลดล็อกรถเรียบร้อย ข้างในนี้มีของให้เก็บ และมีตรงนี้ <laughs> ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน ล้านผู้เล่นนะครับจากคุณเจนเดล และทีม อ๋อมีของขวัญให้ด้วยเค้ก หิวพอดีเลยแล้วก็มีระเบิดนะฮะแล้วก็มีปืนอ๋ออันนี้เป็นอันนี้ อ่าเป็น paintball gun ที่ทำให้เป็นสีทอง ยิงแล้วเป็นสีทอง นี่สีทองฮะ ทุกอย่างกลายเป็นสีทอง golden paintball gun ซอมบี้เป็นสีทองไหมเป็นเหมือนกัน ยิงแล้วกลายเป็นสีทอง กินได้ไหม อ๋อเพิ่มได้ครับเพิ่มความหิวขอบคุณมากครับผมส่วนอันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้เก็บไว้ดีกว่าค่อยใช้ น่าจะเป็นระเบิดอันเดียวกันกับที่เขาถืออยู่ น่าจะแบบเดียวกัน ได้รถได้ของ โอเคเรียบร้อย อ่ะเออปืนไอติม ปืนไอติม <laughs> ทำไมอยู่ล่นโอเคเรียบร้อยปลดล็อกรถเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยเรียกว่าเป็นปราสาทนะฮะของคุณเจนเดลนะครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ